ครับคลิปนี้ครับไม่ได้มีอะไรครับผมกล่าวจะไม่อัดนะแต่ว่าเอ้ยเกิดประเด็นด่ากันนะเดี๋ยวให้ดูข้อความนะยอนนะครับ ยอนนะพิมพ์ว่าอ้าวนะคอสอยากฟาร์มก็ฟาร์มกันที่หลังคือยอนเหมือนแบบว่าน่าจะแย่งฟาร์มนะแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตเห็นนะยอนก็ด่าว่าทำตัวเสลอยังไม่รู้ตัวโถ่เอ้ยคอนใต้ตีนนี่สมองตามแรงก็จริงนะเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยสันดานต่ำๆจะอยู่ที่สูงไรโอ้โห สุดๆอะที่อยู่ต่ำเพราะมีปัญญาขึ้นเปล่าแรงไม่ใช่ปัญหาอย่าเนี่ยปัญหาอยู่ที่ขบวนการคิดสมองมีปัญญาไงสวยหรูไอ้นั่นมันด่าอะไรกันไม่รู้คือมันด่ากันแบบว่า ด่ากันแบบ <laughs> ด่ากันแบบจนผมแบบไม่มีสมาธิเลยแหละ <laughs> ในเมื่อบอกตัวเองว่ามีสมอง มีสมองไออยู่ที่สูงอะไรวะงง ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรคือตอนนี้ผมแทบแบบเล่นไม่เป็นตัวเองแล้วด่ากันยับเลยคุณดูดิคุณดู ดิ <laughs> ด่ากันยับเลยคุณ ด่ากันยับเลยเว้ย ขออภัยที่อัดช้าไปหน่อยนะคือแบบ <laughs> มันต้องดูแต่ต้นปัญหามันเกิดจาก อะไรคือเท่าที่ผมสังเกตอะผมอะไม่ได้สังเกตยอนเท่าไหร่ผมก็เล่นๆปกติตั้งใจเล่นไปนะ แล้วหลังเนี่ยเริ่มไม่ตั้งใจเล่นแล้วแม่งนั่งด่ากันผมก็ดูนะเอ้ยมันด่าอะไรกันว่า คือผมเห็นแค่จังหวะเดียวที่ยอนอะ เหมือนแบบไปแย่งป่าไปแย่งป่านาคอสประมาณนี้นะครับ แต่แย่งตอนไหนผมไม่รู้และแย่งบัฟมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมแพนกล้องไปแค่แบบจังหวะเดียว แล้วก็ มีประเด็นอะไรกันผมก็ไม่รู้อีกเลยนะครับผมแต่ว่าแรงพวกเขาก็ไม่ใช่กันน้อยๆกันนะเพราะว่าทุกคนก็เหมือนจะแรงคอนกันแล้วเนาะใช่ไหม ใช่แหละ มีผมคนเดียวที่เป็น rank Diamond นะอ๋อก็อย่างก็ rank Con กันนะคุณแต่คือแบบด่ากันไป <laughs> ด่ากันมา ด่ากันไปด่ากันมานะอ๋อน่าจะแบบ ด่าว่าคอนต้นอะไรประมาณนี้นะคอนแรงสูงอะไรประมาณนี้ก็ทะเลาะกันนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆมีอะไรก็ให้อภัยกันไปนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ขึ้น rank Con เลยนะ กะว่าจะขึ้นอยู่แต่ผมก็ไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นอันนี้ก็พยายามเล่นโหมดจัดอันดับอยู่นะ พยายาม เล่นโหมดจัดอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่จะได้ตำแหน่ง support ผมได้ support บ่อยมากนะครับผมแทบแบบไม่ได้หยิบ carry เลยผมกะว่าจะหนีขึ้นไป rank Con แล้วผมขี้เกียจอยู่ rank น้อยแล้วนะครับแต่ละมือแต่ละ day แล้วสรุปเขาทะเลาะอะไรกันนะโอเคช่างมันเถอะ
สอนศักดิ์สิทธิ์